ตอนนี้ผมมาที่วัดปรางค์หลวงนะครับ นี่คือพระปรางค์นะครับ ที่อยู่ในวัดปรางค์หลวงนะครับ ซึ่งในต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ได้มาเจอพระปรางค์นะครับ และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดปรางค์หลวงนะครับ ซึ่งวัดนี้สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ในสมัยพระเจ้าอู่ทองหรือพระเจ้ารามาธิบดีที่ 1 นั่นเอง ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในวัดนี้ที่เขามาสักการะก็คือหลวงพ่อในโบสถ์นี้แหละครับ นั่นก็คือหลวงพ่ออู่ทองนั่นเองนะครับ ซึ่งภายในโบสถ์ก็จะมีพระบรมรูปนะครับ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทองครับ ผู้ทรงสถาปนาวัดปรางค์หลวงนั่นเอง ซึ่งจะมีประวัติไว้อ่านด้วยนะครับ วัดปรางค์หลวงครับ วัดปรางค์หลวงนี้เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองนนทบุรีมีอายุมากกว่า 650 ปีแล้ว สภาพเดิมที่ถ่ายไว้เมื่อปี 2526 หลังจากที่ได้สร้างโบสถ์ใหม่เสร็จ ภายในวัดได้รื้อถอนอุโบสถเก่าประมาณ พ.ศ. 2536 และสร้างวิหารแทนนะครับ นี่ครับภาพตามนี้เลยเดี๋ยวเราเดินมาชมรอบพระปรางค์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่คือพระปรางค์นะฮะ ซึ่งอยู่ในสมัยอยุธยาเลย แหมรูปทรงแบบนี้เลยครับพระปรางค์หลวงนะฮะ นี่ครับ พระปรางค์หลวงนั่นเอง ซึ่งสร้างด้วยอิฐนะครับ นี่ครับ พระปรางค์หลวงนะฮะ ซึ่งรอบๆก็จะมีแบบโบสถ์เก่าๆนะ สมัยนู้นนะฮะ นี่ครับ โบสถ์เก่านะฮะ สมัยอยุธยาเลยนะมะ แบบนี้เลยรูปทรงแบบนี้เลยฮะ นะครับ มีอยู่สองหลังนะตรงนี้ ซึ่งข้างในก็จะมี ที่เคารพสักการะของคนแถวนี้นะฮะ ครับและนี่ก็คือวัดพระปรางค์หลวงนะครับ ซึ่งเราดูรูปทรงพระปรางเหมือนจะเอียงนะคล้ายกับหอเอ็นพิซซ่าเลยนะ มากันได้นะครับนนทบุรีนะครับ เดินทางกันมา ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เหมือนว่าจะมีรถเมล์ผ่านด้วยนะตรงนี้ก็มาตรงพระปราง ซึ่งภายในวัดก็มีทั้งโบสถ์อารามเยอะนะ แล้วก็มีคนดูแลครับ ส่วนห้องน้ำก็มีให้บริการนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำมีให้บริการไหมฮะ สะดวกสบายมากเลยครับ ใครจะเดินทางมาได้ ก็มาเลยนะครับที่วัดพระปรางค์หลวงนะฮะนนทบุรีของเรานั่นเอง ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะ เดินทางมาได้สะดวกสบายเลยนะครับซึ่งเป็นวัดโบราณสมัยอยุธยาเลยนะฮะ นี่มัน ก็เป็นการก่อสร้างแบบ อยุธยานะฮะเราไม่ต้องไปถึงอยุธยาเราก็มาดูได้นะครับรูปแบบการก่อสร้าง คล้ายกับ เมืองเก่าอยุธยานั่นแหละครับ วัดพระปรางค์หลวงนะครับ หรือมาทำบุญไหว้พระก็ได้นะฮะ ในวันสำคัญนะฮะ นี่ วัดพระปรางค์หลวงนั่นเอง มีประวัติให้อ่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะฮะ วัดปรางหลวงนะครับตั้งอยู่ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยหรือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เฉียงเหนือ ตำนานวัดกล่าวไว้ว่า โดยพระเจ้าอู่ทอง เป็นคนสร้างและพิจารณาจากรูปแบบสถาปัตยกรรมของปรางค์แล้ว คาดว่าจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาราวศตวรรษที่ 21 ซึ่งยังคงรูปแบบศิลปะการงานช่างหลวงสิ่งสำคัญภายในวัดได้แก่ พระปรางค์ประธานของวัดสร้างในผังย่อมุมไม้20 มีมุมประธานตรงกลางใหญ่กว่ามุมอื่นๆ ส่วนฐานเป็นฐานบัวลูกพักซ้อน3ฐาน เรียกฐานเรือนธาตุประดับด้วยลายปูนปั้นและมีจรนำซุ้มประดิษฐาน พระพุทธรูปปั้นยืนแสดงปางต่างๆ ส่วนยอดซ้อนชั้นประดับกลีบขนุน อุโบสถตั้งอยู่หน้าพระปรางค์สภาพเหลือเพียงฐานเหนือจากตัวอุโบสถส่วนอื่นๆ ถูกรื้อไปเมื่อพุทธศักราช 2536 มีใบเสมาขนาดใหญ่ปักล้อมรอบ พระประธานหลวงพ่ออู่ทองเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่คู่กับอุโบสถมาแต่เดิม กุฏิสงฆ์เดิมสองหลังตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระปรางค์ประธานเป็นอาคารขนาดเล็ก ทรงสูงแบบครึ่งชั้น หลังกาชัวมุงกระเบื้องดินเผา สันนิษฐานว่าอาจสร้างขึ้นในระยะต้นของสมัยรัตนโกสินทร์ ศิลปากรที่2สุพรรณบุรีได้ดำเนินการขุดแต่งศึกษาและบูรณะโบราณสถานปรางหลวงในระหว่างปีพ.ศ. 2541 ถึง 2543 พระปรางหลวงมีลักษณะเป็นโบราณสถานที่ได้รับประกาศขึ้นทะเบียนในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 110 ตอนที่ 174 วันที่ 28 ตุลาคม 2536 นะครับ นี่คือแม่น้ำที่ว่านะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่านะฮะ ซึ่งเราก็ยังเห็นคนพายเรือกันอยู่นะฮะ น้ำก็ใสใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นท่าน้ำหลังวัดนั่นเองนะฮะ และยังมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนริมคลองอยู่นะฮะนี่ บรรยากาศแบบบ้านเรือนสมัยก่อนนะฮะ ที่อยู่ริมวัดนะฮะ มีการพายเรืออะไรกันด้วยนะครับ นี่เลย ซึ่งตอนนี้ลมก็เย็นๆนะครับปะทะกับผิวน้ำมาก็จะรู้สึกเย็นนะครับ นี่คือแม่น้ำนะฮะ หรือเขาเรียกแม่น้ำนนทบุรีนะ ก็ไม่รู้นะ น่าจะใช่แหละ นะครับ ชีวิตริมน้ำนะฮะ แล้วก็มีท่าเรือ โอเค ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็วัดพระปรางค์หลวงนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ พอแล้วฮะ การแนะนำวัดพระปรางค์หลวงนะฮะ วัดพระปรางค์หลวงนะฮะ นี่พายเรือของน้องๆ
ผมนั่งมองดาวมีคนถ่ายรูปแกเห็นไหม
ครับสำหรับวันนี้การพามาเที่ยววัดพระปรางค์หลวงนะครับ ของเราก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมคลิปนี้นะฮะ ชอบไม่ชอบอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ ชอบก็กดตุกใจไม่ชอบก็พอทานนะฮะ ถือว่าเรามา เที่ยววัดกันนะฮะ เราไม่ตัดต่อครับเราถ่ายยาวๆเลย อันนี้จะกลับแล้วเนี่ย กลับแล้วจ้า แดดร้อนๆนะมาเที่ยววัดให้เย็นๆนะฮะ กลับเลยไหมครับ กลับเลย วัดพระปรางค์หลวงนะฮะ พอแล้ว